สวัสดีครับ ช่องอุ่นใจไทยแลนด์ครับ <coughs> สวัสดีคนที่ติดกดติดตามผมนะครับ ผม ไม่เรียกไม่เรียกไม่กล้าเรียก เอฟ ซี ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดัง ครับ ก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้ว รถติด รถเยอะ ก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางอย่างปลอดภัย ทั้งไปและกลับ ถึงจุดหมาย ที่ตั้งใจไว้ หาพ่อหาแม่ หาลูกหาหลาน ขอให้ทุกท่าน เดินทางอย่างปลอดภัย ผมขอบคุณมาก ที่มากดติดตามผม ผมเป็นคน พูดไม่ค่อยเก่ง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับ